ยังไง
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้น้อยก็พามา นายละจ้ามายามลีจ้า ยามลีน้อย ลีน้อยลีได้จ้าพี่น้องลีน้อยอยู่น้ำไหนา บึ้งปลา น้อย อยู่หน้าลีหลายหลาย เนี่ยเพชรเพิ่นกำลังอัน ยามลีเนาะจ้ะนี่ มันมาอ๋ออยู่หน้าลีพี่น้อง
มันมันดิ้นไม่ดี
เอา ถ้วยบ่
บ่บ่
อันนี้มาเพิ่นมายามรอบสอง เมื่อเช้านี่เพิ่นก็มา ได้ไปลาลายเติบอยู่พี่น้อง ครึ่งกะละมังใหญ่หนึ่ง ปลาซิวน้อยๆ
โอ้ยมีหากันละ มีขาดนะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย มันแล่นขึ้นแล่นลงอยู่เนี่ย <laughs> แล่นขึ้นแล่นลง คุณเจ้าของนาเพิ่นไปก้อนพุ่นละพุ่นแต่อยู่คันแทนาพุ่น ขาวๆพุ่นพี่น้อง อืม เจ้าของนา พุ่นอันพยายามอีกลี่นึงอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นไป ไปน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ
นี่ครับผมมีน้อยมานี่
อืม อันนี้ลี่น้อยเนี่ยเนี่ยได้ซ้ำนั่นแหละพี่น้อง ปลาใหม่ๆสดๆงามๆปลาน้อยปลาซิวน้อยเนาะจ้ะ ไปไปยามตัว ที่สองต่อ
ป้าไปซื้อหน่อยไหมเนี่ย
อืม
ไปเก่งหน่อยไหม
อืม เจ้าของนาเจ้าของที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นพุ่นไปก้อนละพี่น้องเพิ่น เพิ่น ย่างกูใกล้กูใกล้ไปพูดแล้วผุนเจ้าของเพิ่น นั่นแหละเอาไว้อยู่นาพี่ได้พี่น้องบ่ได้เอาเมือน้ำบ่ได้เอาเมือบ้านนะเนี่ยให้ให้อยู่นา
โอ้ยเดี๋ยวเลย นะ
มาหอดลีมายามลีว่าสั่นมามาหอดเลยลีเปิดอยู่พี่น้อง อืม อัน ลีเพิ่นนั่น เอาไม้เน็บปากลี น้ำมันเซาะแห้งเนาะจ้ะเนาะมือเศร้านี่
ตอนมายังไม่เปิดตอนมา เขาเนี่ยเอา นะสอบปุ๋ยเต็มไว้ที่น้ำกันนะตอนนั้นเขามาเปิดมาเศร้าเนี่ย โอ้ยประกอบดูประกอบหมดแล้ว
ตันไว้บ่วะท่าน
ตอนไหนตัวน้ำมันคอยแล้ว
นี่เด้นี่เด้ เอาเสียงน้ำลงอยู่ใส่
บ่มีเลย โดนเลย บ่ได้ขาดเลย
เพิ่นตันไว้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยเจ้าของที่เพิ่นนี่ก็ได้
นี่โอ้ยแต่มันได้ลงหลายไปเก่งไม่หามเลย ก็ดึงสอบขึ้นนะ ดึงสอบออกไหมให้ด้านลั่นกัน ไง โอ้ยมันตัวมาไปแต่ช่วยรถ แล้วหางวาดผมนะ อันนี้มาเต่าจะหลบต่อจะไปกินมาคอยปล่อยทางนี้ขึ้นมา <coughs> ปรับลงลายตัวได้มาเต่าบอกมัน เอาหลับสองได้ป่ะ น่าจะจี้ป่ะเนี่ยโอ้ถึงรถ เสียหายเลย เจ๋งเลย ขนาดหลายกว่านี้ เขียวนะมือเท่านะตอนเขาเปิดทอมันยางเมืองหลอกตอง นาลี เที่ยวสาวได้เนี่ย
อืม
เอาไปเอาไปไปเด้อ ซื้อไปซื้อเลยประคอนกิน โอ้ แต่ว่าปล่อยปล่อยซื้อปล่อยนะเข้ามา ไป ไปไปน้องเอ้ย มันเปิด
ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เออ
ต่อไปพุ่นละ
<laughs> อัน ปาก ลีมันเปิด มันทะลุลงใต้เบิดลอดพื้นเบิดพี่น้อง
ไม่เงี้ยก็ได้
มันลอดพื้นเบิด
รอพื้นรอพื้นรอพื้น ช่วยกระดูกที่ออก
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเดือดอะไรลงมาเลย ฝนตกไหม
อ่ะพี่น้อง พามายามลีก็บ่ได้หลายดอกจ้าพี่น้องได้หน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะได้พอมุกอยู่ดอกจ้า อันมาฮอดแล้วหน้าลีมันเปิด <laughs> มื้อเช้าบ่ทันได้เปิด บ่ทันได้ทะลุบาดมารอบสองมันทะลุลงปะ มันลอดพื้นเบิดพี่น้องอืม มันสวยน้ำน้ำภูมาไทยอัน นี่บ่ว่าซั่นเพิ่นมาผู้เดียวมื้อเช้าได้หลายหลายอืมบาดมารอบสองก็บ่ได้เนาะจ้ะถือ ลีหน้าลีมันมันเปิด ผ่าแยงมันเปิดขึ้นมันก็เลยบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อาคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ
ไม่